การเพิ่มมูลค่าจากขยะโดยผสมผสานกับอัตลักษณ์ท้องถิ่น ซอฟต์พาวเวอร์ องค์การบริหารส่วนตำบลร่อนทอง อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
จากการที่พื้นที่ตำบลร่อนทอง อบต.ร่อนทองเรานะครับ ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเศษพืช เศษวัสดุที่เป็นวัสดุอินทรีย์ พืช อาหารผลไม้ แล้วก็ผักตบชวา ปาบกาบมะพร้าวหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เยอะมากในพื้นที่ ก็จะ สอนให้ชาวบ้านได้เอามาทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกอง โดยการวางวัสดุเป็นชั้นชั้นชั้นแล้วผสมปุ๋ยคอก แล้วก็ราดด้วยน้ำฟอดอหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเกิดเป็นปุ๋ยหมัก โดยสูตรที่ใช้ก็เป็นสูตรปุ๋ยหมักไม่กลับกองแม่โจ้ นะครับแล้วก็ใช้ได้ผลมากในพื้นที่ อันนี้ก็มาตั้งกลุ่มเพื่อสาธิตเรียนรู้ด้วยกันครับ ในเรื่องของการจัดการขยะนะครับ ขยะทั่วไปขวดพลาสติก ขวดแก้วหรืออะไรต่างๆ ก็จะถูกจัดการไปอีกอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้อบต.ร่อนทองเราจะจัดการขยะอินทรีย์ ซึ่งเป็น ขยะที่มีอยู่ในครัวเรือนของเราเพื่อ เป็นการส่งเสริมสร้างรายได้จากขยะนะครับ โดยการเอามาทำปุ๋ยหมักเอามาทำน้ำหมักชีวภาพ และที่สำคัญที่สุดเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อม ดูแลการจัดการขยะ ภายใต้บริบทของตัวเอง ซึ่งมีขยะอินทรีย์อยู่มากอยู่ แล้วนะครับ ก็ได้ทำทั้งปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพครับ
สวัสดีครับ ผมนายสรามถนอมนาค ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7บ้านวังน้ำเขียวนะครับ ก็อยากเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ร่วมกันทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่าย ในการดำรงชีวิตของเรานะครับ และยังช่วยรักษาสุขภาพ ของคนในครัวเรือนของท่าน ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ การคัดแยกขยะของหมู่บ้านเรานะครับ สามารถทำได้ง่าย และลดรายจ่ายของครัวเรือนของเรานะครับ แทนปุ๋ยเคมีได้เยอะมากเลยนะครับ
ค่ะเนี่ยเศษผัก เศษพืชต่างๆที่อยู่ในสวนนะเราก็เก็บมาสะสมไว้ทำปุ๋ยหมักเอาไว้ใช้กับพืชผักสวนครัวทำให้เขาเจริญงอกงามแล้วก็เราไม่ต้องเสียเงินไปซื้อคือลดต้นทุนลดค่าใช้จ่าย แล้วแถมยังสุขภาพเราก็ดีด้วยเพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมี
อยากจะเชิญชวน ทำปุ๋ยหมัก ใช้เองเป็นการที่ว่าประหยัด การใช้จ่ายแค่เราลงมือทำ นิดๆหน่อยๆใช้พวกของมีพิษของพวกปุ๋ยเคมีนี่มันจะทำให้ ดินเสียแล้วก็ไส้เดือนก็จะไม่เกิดให้ทำให้ดินฟูขึ้น